ค่ะวันนี้มาเที่ยวสวน Bansisaow กันอีกครั้งนะคะ วันที่ 4วันเกิดวันนี้ตั้งใจจะมาปล่อยนกคืนสู่ป่า จะปล่อยนกเนี่ยเตรียมนกมาแล้วก็เลย ให้นกมันได้เป็นอิสระเสรี ในการ เป็นอยู่ กลับคืนสู่ธรรมชาตินะคะ ซึ่งนี้วันนี้มีมังคุดแล้วนี่ มังคุดลูกๆเนี่ย ขนาดเนี้ย ไม่รู้ว่าเนี่ยคืออยากจะให้ว่า คนไทยเราเนี่ยเห็นไหมคนไทยเราต้องได้กินของมันเนี่ยเรื่องไรต้องไปให้ต่างประเทศกินซะละ เราต้องให้คนไทยเรานี่แหละค่ะที่จะได้กินของดี พรีเมียมแบบนี้ซึ่งเราไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆเลยไม่ฉีดยาแม้แต่สักนิดเดียวเลยเห็นไหม ซึ่งมันสาเหตุที่ว่ามันได้ผิวตุกลูกเยอะแบบนี้รู้ไหมว่าเพราะเหตุผลไร มันได้อากาศที่บริสุทธิ์เนี่ยค่ะบอกอากาศเนี่ยมันบริสุทธิ์จริงๆเลยแล้วก็ ปุ๋ยอะไรกับเราไม่ใช่เพราะเรา ที่ไม่ใช่เพราะเหตุผลไรเพราะว่ามันมีใบไม้ใบหญ้าจากธรรมชาตินี่มากเยอะแยะอยู่แล้วซึ่งปุ๋ยพวกเนี้ยเมื่อมันถูกน้ำไอ้ใบไม้ใบหญ้าพวกเนี้ยพอมันถูกน้ำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ย มันผุมันไรก็คือมันจะเป็นปุ๋ยธรรมชาติซึ่ง ไอเนี่ย เป็น แร่ธาตุที่ดีสำหรับต้นไม้อยู่แล้ว การได้หญ้าการถางป่านี่ก็คือเป็นการให้ปุ๋ยโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าหญ้าเนี่ยคือปุ๋ยที่ดีที่สุดไม่ไปตามดูเลยว่าเมื่อก่อนเขาทำอย่างไร ที่ป่ามันได้อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นเพราะว่าก็คือได้กับใบไม้ใบหญ้านี่แหละที่มันล้นมาทับถมทับถมทับถมกัน เนี่ยก็เลย เกิดการผลิตภัณฑ์ผลที่ว่ามันยอดเยี่ยมเลยเนี่ย คือส่วนอันซีเศร้ามีผลิตภัณฑ์แบบเนี้ยเนี่ยคือถ้ามังคุดก็คือลูกจัมโบ้ double จัมโบ้ ยีเรียกพันนี้ก็ได้เลยเพราะอะไรเด้ลูกๆเนี่ยมาเล่ลูกเท้าเต้น ลูกเท้าเต้นนี่ไอ้นี่อันสี่ลูกและสี่ลูกโล
สี่ลูกโล
เห็นไหมมาเล่เร็ว
จังโบ้
เนี่ยมาเล่ตาเนี่ยผลิตภัณฑ์ ของส่วน Bansisaow เราไม่ต้องไปเที่ยวค้นคว้าไปเที่ยวหาปุ๋ยไปเที่ยวสรรหาเคมีจากต่างประเทศมาเพื่อให้มาทำลายดินให้มาทำลายป่าของเราเรื่องผันพลือเราเอาตามธรรมชาติเนี่ยคืออยากจะว่า ให้คนไทยเราเนี่ยตั้งใจนะคะอยากให้ตั้งใจที่ว่าทำการเกษตรที่ว่าให้เข้าใจเราอย่าไปเป็นทาสของต่างประเทศเรื่องปุ๋ยทักทีนี้ ตั้งใจจังคือสวน Bansisaow นี่อยากจะเป็น แบบอย่างว่าพนันตาคือตั้งใจนี่คือความตั้งใจที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกรเราว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอา ยาหูเขี้ยว ไม่จำเป็นต้องยาผิวมันไม่มีความจำเป็นเลยเนี่ยเห็นไหมแค่ธรรมชาตินี่แค่ธรรมชาติสั้นสร้างมันอย่างง่ายมาแบบนี้เลยง่ายมาสุดยอดว่าไปเที่ยวไอ้หูเขี้ยวไอ้หูเขี้ยวผิวมันนั่นใช่ละไอ้นี่ผิวเป็นละอองผิวเป็นไอ้นั่นเลยน้ำค้างเลยค่ะแหล่งเนี่ยคือสีขาวๆนี่คือเขาเรียกว่าละอองหรือว่าน้ำค้างไอ้นี่เลยคือไอ้น้ำจากธรรมชาติล้วนๆเลยเพราะมันได้อากาศที่หนาวเย็น ค่ะถึงถ้ามาเทียบกันแล้วนี่ขนาดขวดน้ำเอานี่ไม่เอากันเอาอันนี้ลูกเอาลูกเล็กมาเอาลูกขนาดกลางมาเปรียบเทียบกับขวดน้ำนี่นะคะ เนี่ย อันนี้เปรียบเทียบกันเลยแล้วเนี่ยเห็นไหม ไอ้นี่มังคุดของเราอย่างใหญ่ว่าหมาหาซ่านเลยเท่าเทนเลยนี่เนี่ยเห็นไหมเท่าเถน ซึ่งเพราะฉะนั้น กลับใจเกษตรกรเราหันมาทำเกษตรอินทรีย์เกษตรธรรมชาติเกษตรแบบผสมผสาน เดี๋ยวเราจะได้ผลิตภัณฑ์โดยที่เราไม่มีต้นทุนเลยค่ะ ส่วน Bansisaow เราแทบจะไม่มีต้นทุนเลยค่ะเพราะอะไรเพราะ เราใช้ธรรมชาติทั้งเพเลย เราถางป่าเอาหญ้าเนี่ยมาปกคลุมปกคลุมปกคลุมเอาหญ้าเนี่ยมาเป็นปุ๋ยเอาใบไม้ของธรรมชาติที่นี่แหละค่ะมาเป็นปุ๋ยซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดก็เลยว่าอยากให้ความรู้นิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับชาวเกษตรกร ซึ่งต่อเดียวจะไปมีการปล่อยนกค่ะ <laughs> นกกรงหัวจุกเข้าสู่ป่าธรรมชาตินะคะ เนี่ยเรา ไปเอามาแล้วนี่ต่อเดียวนี่จะปล่อย นี่ค่ะวิธีการ เนี่ย
ทักทายก่อน
ทักทาย แฟนเพจแม่ที่ลูก นี่กิกกักกิกกักอยู่แล้วต่อเดียวนี่ต่อเดียวได้ปล่อยจะไปอยู่คืนสู้ป่าเอากุ้มมาผ้าคุณ
ปล่อยเลยเหรอ
ปล่อยตรงนี้เลยเราปล่อยที่ส่วนเรานี่แหละเพราะบ้านส่วนเรามันเป็นส่วนธรรมชาติล่ะ เป็นส่วนป่าล่ะ เลยไปปล่อยตรงไหนล่ะเนี่ยเราปล่อยที่นี่แหละให้เขาไปอยู่ ให้ไป คืนสู่ธรรมชาติของเขา
มาพร้อม
เดี๋ยวทางนี้วะทางนี้ดี
เข้ากลางดีว่ามันปล่อยง่าย
ไม่ฝือ เราทำเหมือนกับแทนที่เราไปปล่อยพี่เชื่อแต่ที่เขาทำมาโชว์ทำเราไม่ตองของเราปล่อยนก เพราะว่าเนี่ย
นกกรงหัวจุกด้วยอุ้ยไปแล้ว
ไปแล้วนั่นไงนั่นไงอ่ะเอ้ยไม่ไปแล้ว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 โอ้ยยังอีกตัวไหม
ไปไปน้องไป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  อ้าวไปแล้ว
ไปแล้วได้เห็นมาเดี๋ยว
เห็น
อุ้ยสุดยอดเลยค่ะ
มัน บินผ่านหน้ากรอง
มันเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะคะวันนี้เป็นวันเกิดกันเลย
นู่นไง
ก็เลยมีความรู้สึกว่า
นู่นนู่นนู่น
เป็นบุญค่ะเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่วันนี้นะได้ทำบุญคือได้ตักบาต
นั่นไงอยู่บน
รพระที่เดินผ่านหน้าบ้านห้องข้าพเนียด แล้วก็ได้ไปวัดมเหยงค่ะ วัดมเหยงและถึงกาไปวัดศรีทวีค่ะ ก็ได้ไปได้ทำบุญสองวัด แล้วก็ได้มาปล่อยนก แต่จริงๆนอนเนียนตั้งใจจะปล่อยปลาด้วย แต่ว่าปรากฏว่าปลาวันนี้ไม่สะดวก เพราะว่ามันต้องไปทะเล ถ้าไปปล่อยปลาเราต้องไปทะเลค่ะ ซึ่งวันนี้เราเลือกที่จะมาเข้าก่อนโดยการปล่อยนกนะคะ
เอาวางกล้วยเหมือนกัน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามชมเพจนี้นะคะ เพจส่วนเพจ Bansisaow ผลไม้เกษตรอินทรีย์นครศรีคีรีวงศ์ซึ่งเราจะมีอะไรที่ดีๆ มาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ติดตามนะคะ กดติดตามเพจ กดติดตามเพจแล้วก็ถูกใจไว้นะคะเดี๋ยว เราจะมีสิ่งที่ดีๆ มาบอกมากล่าวกันอยู่เรื่อยเลยค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ